ไม่ไหวแล้วว่ะผีแม่งหลอกทั้งวันทั้งคืนเลย
หลวงพ่อแม่งก็สึกออกไปจนหวย หมู่บ้านเราพึ่งใครไม่ได้เลย
โอ้ย
งั้นเอาเนนปลาผีไหมล่ะพวกเรา
โอ้ เนนขี้ล้างตูดเป็นยังก็ไม่รู้จะเอามาปราบผีได้เหรอ
อ้าวหายไปกันหมดวะ
อยู่นี่ไง
เออค่อยมีเพื่อนหน่อยเออ
แยกกันหมดเลยตัวคนเดียวเลยกู
ไม่ได้อยู่คนเดียวหรอก
เออดีดีมาอยู่เป็นเพื่อนกันกันได้ เฮ้ยพี่พี่อย่าเข้ามานะ นี่พระสมเด็จนะ ของแท้ด้วย
ไหนเอามาดูสิ
นี่ไง
เฮ้ยนี่มันของปลอม
ดูเป็นหรือเปล่า
เป็นสิ
รับมาจากมือหลวงพ่อเลยนะ
ไหนเอามาดูอีกทีสิ
อ่ะเอาไปดูใกล้ๆเลยได้เห็นชัด ไม่อยู่แล้วกู
ยังไงก็ปลอม อ้าวหายไปไหนแล้ว
เฮ้ย วิ่งไปไหนหมดวะเนี่ย หลงทางเลยกู ลงเว้ย
ใช่โล่งจริงๆ
อืมตรงนี้ปลอดภัยหลบด้วยกันไหมล่ะ
อยู่ด้วยสิพี่กลัวผีเหมือนกัน
ไม่ต้องกลัวทานมาแล้วก็ พี่เอาปลักขิดยัดแม่งเลย
จริงเหรอ
แต่ว่าไม่เสียงคุ้นๆนะ ผีผี
ไปไหนซะแล้วแล้วไหนประหลัดขิล่ะหลอกกันนี่
วิ่งมาไกลขนาดนี้ หวังว่าคงตามมาไม่ทันแล้วนะ
ตามไม่ทันเหรอพี่
โถ ไม่รู้จักพี่ซะแล้วยูเซนโบ ไอผีกระจอก
คือใครเหรอพี่ยูเซนโบ
อ้าผี
ตกลงมันเป็นใครยังไม่บอกเลย
ตรงนู้นมีผีอย่าไปนะ
ตรงนั้นก็มีเพิ่งวิ่งหนีมา
กูเพิ่งโดนลอกมา
เหมือนกันเลยว่าแถวนั้นน่ะ
ไอ้พวกนมๆพวกเองยังยิ่งวิ่งหนีผีอีกเหรอ
อาจารย์คง
ท่านอาจารย์กลับมาแล้วเหรอครับ
เออ
ข้าเพิ่งกลับมาเมื่อกี้
อาจารย์ไปเมื่อเช้าทำไมรีบกลับอ่ะ ได้ของดีกลับมาเปล่า
จะได้สักกี่ชิ้นล่ะโธ่ ข้าทำตังหาย ค่ารถยังไม่มีจะขึ้นเลย
โอ้นึกว่าได้ของดีกลับมา
เออแต่ว่าเองอะแต่ว่า ขอสักยี่สิบเถอะแม่งเมื่อเช้าไม่ได้กินข้าว กระเป๋าแม่งหายทั้งกระเป๋าเลยไอ้นี่แม่งก็ไม่เก็บเลย ถูก
อยากได้คืนไหม
เอ้าก็ต้องยากได้สิถูก
พี่
เฮ้ย
อาจารย์ ต้องหาทางจัดการมันปล่อยไว้งี้ไม่ไหวแล้วนะ
ใช่
ข้าว่าวันเนี้ย ข้าต้องเอาจริงแล้วแหละ
งานของเดียวมาเลยอาจารย์
อย่าหาว่าโหดแล้วกัน
มันต้องงี้สิจารย์คง
เฮ้ยมึงเอามีดมาดิ ดูนะ เฮ้ย ใครมีตังค์ส่งมาให้หมด กูอ่ะจะเอาตังค์กลับตำหนัก ข้าวด้วย
โอ้อาจารย์มากกว่านี้พวกผมก็ให้ได้อาจารย์ปราบผีได้ก่อนเถอะ
ใช่เดี๋ยวผมไปเรียกรายชาวบ้านให้อาจารย์ได้
จริงนะ
จริง
โอ้อาจารย์เงินเยอะแยะชาวบ้านนะ
แต่ข้าคงปราบคนเดียวไม่ไหวหรอกพวกเองอ่ะต้องช่วยข้าด้วยนะ
ครับ
เฮ้ย เอาของมาดิ
เฮียอะไรก็ใช้แต่กู แม่งแต่มีดละ
อย่าบ่นอย่าบ่น เนี่ยทุกคนเนี่ยคือสายวิทย์
สายสิญ
อืม เนี่ยสายวิทย์ถูกแล้ว มันคือสายวิทยฐาน เอาไว้ในการปราบผีอาจารย์ปลุกเสกเองเลยนะเนี่ย
ใช้ปราบผีได้นะอาจารย์
ใช้ผูกคอข้อยังได้เลย ไม่เชื่อใจกูเลย
แล้วจะใช้ยังไงล่ะอาจารย์
พวกเองฟังข้านะ ในกลุ่มเราทั้งหมดเนี่ยต้องมีคนสักคนหนึ่งออกไปล่อผีให้มันออกมา แล้วก็เอาสายวิทยฐานเนี่ยไปรัดตัวมัน แค่นี้ง่ายๆอันนี้ก็เสร็จแล้ว
เยี่ยมเลยอาจารย์ ว่าแต่ใครจะออกไปล่อผี ใครดีนะ
ใครวะ เอาไอ้นี่มันจะตบเพื่อญาติแม่มึงไงฮะ หือ เฮ้ย พวกมึงอย่ามาจ้องกูงี้ดิ ถ้ากูออกไปล่อ แล้วใครจะมาลงของให้พวกมึง
งั้นเพื่อความยุติธรรมให้ปอนออกไปล่อ
มันยุติธรรมตรงไหนวะ
ลองถามที่เหลือดูสิว่าเห็นด้วยไหม
เห็นด้วย
พวกมึงก็เตรียมมันมา ไอผีโง่แน่จริงออกมาสิวะ เฮ้ย ไอผีโง่ เฮ้ย ได้ยินไหมเนี่ย
มันกล้าเนาะท้าผีให้ออกมา
ไอ้ปอนน่ะมันกล้าอยู่แล้วแหละ
เออเสียงคุ้นๆเลยเฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
กูว่าแล้วผี ไอ้เหี้ยกลับไปเก็บเชือกรองเท้าด้วย
เฮ้ยเมื่อกี้เสียงอะไรดังๆดังวะ เฮ้ย ไอผีบ้าแน่จริงออกมาสิวะ
อยากเจอนักใช่ไหม
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยมันมาแล้วเฮ้ยมันมาแล้ว
เรียกใครเหรอ
เปล่ามันทิ้งกูกันหมดเลยอะ
แต่เราไม่ทิ้งนะ
แต่กูไม่อยากอยู่กับมึง พวกมึงอะแม่งล่อกู
ไม่ได้หลอกเว้ยผีแม่งหลอกพวกกูก่อน
ไม่ต้องมาโกหกกูอะ
ไม่ได้หลอกจริงๆนะ
มันมาอีกแล้ว
ไม่ไหวแล้วนะเว้ย เดี๋ยวกูจะออกไปล่อมันเอง พวกมึงอะ เตรียมมัดมันไว้ให้ดีๆแล้วกัน
ครับครับ
เอาจริงแล้วครับอาจารย์
มึงอย่าไปห้ามแกสิ
มึงอย่าไปขัดแกสิ
ดูพวกมึงนี่เป็นห่วงกูมากเลยนะ
โอ้ย มีอะไรจะสั่งเสียไหมครับอาจารย์
ไอ้นี่ก็พูดเป็นลาง
พ่อไปอยู่การรถไฟครับ
ผีกระจอก ออกมานะ ออกมาให้กูจับลงหม้อซะดี
ไอ้เชือกนี้มันใช้ได้จริงเหรอวะ
เดี๋ยวก็รู้ว่าไอ้สายวิทยาทานเนี่ยมันจะใช้ได้จริงหรือเปล่า
ออกมาสิวะ ฮ่าฮ่า กลัวข้าน่ะสิ
ไม่กลัว
เฮ้ย ออกมาก็ดีแล้ว โหแต่ว่าสูงเหมือนกันเนี่ย สูงเท่าไหร่เนี่ย
ร้อยเจ็ดสิบ
อยู่นิ่งๆดิเดี๋ยววัด
ได้
เฮ้ยพวกเราจัดการมัน
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ผ่านมันผ่านมันเร็วเร็วเร็ว เสร็จกูแล้วมึง
สุดยอดไปเลยจาน
นิ่งไปเลยสิมึง
ของอาจารย์แม่งดีจริง
ๆใบอ่อนไปเลย ใบอ่อนก็สุดยอดไง
เอาอะไรมาพันกูเนี่ย
เฮ้ยอาจารย์ทำไมมันเอาออกง่ายอย่างเงี้ย
โอ้ สงสัยคงจะหยิบเส้นพิษมา
จริงเหรอจริงเหรอ
ทำไมต้องเป็นกูด้วยแม่ง ทิ้งกูหมดเลย
มาอยู่ด้วยกันดีกว่า
ไม่เอาไม่เอานะ
สบายดีนะไม่ต้องหายใจด้วย
ไม่เอา ไม่เอา
ใครโทรมา
จะรู้ไหม
รับสิ
รับไม่ได้มือสั่น
มาเดี๋ยวรับให้ ฮัลโหล
ตามสบาย
ฮะ โทรมาสั่งแก๊สเหรอ
โห กูจะตายอยู่แล้วยังมีคนโทรมาสั่งแก๊สอีก
ไปส่งด้วยกันไหมล่ะ
โหไม่อยู่แล้ว
อ๋อ
เฮ้ยนี่มึงรอดมันได้ไงวะเนี่ย
มันเป็นความสามารถส่วนบุคคลอาจารย์
ไม่รอดแล้วหมู่บ้านเรา
หายหนังหมู่บ้านแน่
อาจารย์ไม่มีวิธีอื่นเลยล่ะ
ครับ เฮ้ยเฮ้ย พวกมึงโชคดีละ นี่แหละ สายวิทยาสารของแท้
แน่นะอาจารย์
แน่สิ จะลองไหมล่ะ
รอสิอาจารย์
มึงยื่นมือมาให้กู
เฮ้ยปอนเป็นไรของเขาเหรอ
คันหูคันหูคันหูไม่รู้เป็นอะไร โอ๊ย
ยังไงล่ะรู้สึกร้อนแล้วนะสิ
ไม่ร้อนหรอกอาจารย์กินปากอาจารย์แล้วไม่ไหวเลยนะ
ว่าสงสัยอะจะหยิบผิดเส้นอยู่แล้วแหละ เฮ้ย
ชิบหายแล้ว
โอ้เสียเวลาดูนาน
อ้าวอาจารย์นั่นเชือกอะไรตกอยู่นั่นครับนะ
เออนั่นไง
เชือกอะไรอาจารย์
เฮ้ยมันไปตกอยู่นั่นได้ไงวะ เฮ้ยไปเก็บดิ เฮ้ย
อีกแล้วนะมึง
พวกมึงอะยื่นมือมานี่เนี่ยแหละ ของแท้
อาจารย์แน่ใจนะว่าของแท้
จริงสิ เนี่ยแหละพวกเองยื่นมือมา ข้าจะลองให้ดู
ใครจะลองดีวะ
มาผมลองเองอาจารย์
มา เป็นไงล่ะร้อนหรือยัง
ร้อนแล้วครับร้อนแล้วครับมากกว่านี้คงจะถลอก
คิดได้นะ
ฮ่าฮ่า เนี่ยแหละ เชือกวิทยทานของจริง ป่ะพวกเรา ไปปราบผีกัน
ครับอาจารย์
ไป ผี ออกมาสิ อยากกินไหมใส่สดๆเนี่ย
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
มาจันน้องสาว
เย็นพุงนะอาจารย์
เดี๋ยวพี่พาไปกินตับ
ตับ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  เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เหลือผมอีกคนเนี่ย
เฮ้ยไอ้นี่ไอ้นี่ไม่ต้องกลัวไอ้นี่ไม่ต้องกลัวอาจารย์ร้องให้แล้ว
เฮ้ยอาจารย์ทำไมทำอย่างนี้กับผมอ่ะ
เขามาจกกินได้เลยเฮ้ยทุกคนจัดการมัน โอ้ย
ไอ้นี่ก็อยู่แล้วพอแล้วไอ้นี่มันก็อยู่แล้ว
อาจารย์ของแท้นี่ว่าเส้นเนี้ย
อยู่แล้วทำไงต่อดีอาจารย์
จะทำอะไรต่อล่ะ
ถ้าอย่างเงี้ย มันก็ต้องสวดคาถาสะกดวิญญาณไว้นะสิ
งั้นก็สวดเลยสิอาจารย์
อืม นี่เนี่ยเส้นวิถานเนี่ยมันสวดธรรมดาไม่ได้เว้ย
ทำยังไงล่ะอาจารย์
อืม อย่างเงี้ยมันท่องคาถาธรรมดาไม่ได้หรอก มันอะต้องท่องท่องคาถา แล้วก็ตดอัดหน้าไปด้วยเว้ยวิญญาณอะมันจะได้ไปไกล
โอ้ วิตฐานจริง
ๆอืมจับมันไว้แน่นๆเว้ย
มึงจะทำอะไรกู
เฮ้ย ตดไม่ค่อยจะออกว่ะ
นี่เลยอาจารย์ขอแนะนำ
อะไรวะ
โกแก่เม็ดใหญ่ด้วย
แม่งสักเม็ดดิ โอ้ย แม่งอร่อยดีว่ะ
อย่างนี้แหละพอพอดี
แป๊บแป๊บ
จานทำไมนานจังอะ
อืมแป๊บสิแป๊บสิไกลละไกลละ เสร็จละ
อาจารย์โตตอนไหนเนี่ย
เมื่อกี้นี่ไง
ทำไมไม่ได้ยินเสียงเลยล่ะอาจารย์
ของข้า มันเป็นแบบไม่มีเสียงเว้ยมีแต่กลิ่นล้วนๆเป็นไงล่ะ ผมคอสิท่า
ใครตดวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอาจารย์ไม่ได้ตดนะเว้ย
ผมก็เปล่านะ
ผมก็ไม่ได้ตด
ไม่ใช่ผมนะ
ไม่ต้องมองมาทางผมเลย
มันต้องมองกูด้วย
ตดเองแหละ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยสงสัยท้องเป็นหมด
เฮ้ย